ไก่แจ้นะ มันตายไข่มันแม่มันได้ แม่ปิดประตู ไอ้พวกนี้มันเปิดประตูหลังมันระวังไก่ มันก็วางไก่ไข่ไข่ ไข่ มัน ถึงแม่เปิด มันขึ้นมา แม่มันขึ้น บนตู้กับข้าว
กับข้าวใคร
กับข้าวแม่ พ่อเปิดให้มัน ตอนนี้มันไข่แล้วลูกที่สอง ถึงทีนี้นะ
เข้ามาไก่ในบ้าน
มัน นั้นออม มันหาที่ไข่อันพ่อไปลองรังตรงนู้นนะ ไข่แจ้มันไข่ที่ตรงนู้น ถึงทีนี้พ่อลองไอ้นั้นเห็นไหมที่ข้างกล้องบ่ออะ มันไม่ไข่ ถึง ทีนี้ทำไงรู้ไหม มันเท่านั้นแม่ว่าตายแล้วแบบนี้
นี่นะคะก็
มันไปที่หม้อแกงหม้ออะไรก็เลยแม่ว่า
ให้เราเนี่ยทำการกดคลิกเข้าไปนะคะ
เอาหม้อแกงเก็บเข้าในตู้หมดนะ ถึงพ่อเอา ขวดอะไรนั้นออมปูปลาอะไรที่เป็นแก้วมันกั้นไว้กลัวตายแต่เดี๋ยวกูได้ล้างกันแน่นอนเฮ้จริงๆออมเออ
คลิกเข้าไปก็ได้นะคะ
นี่แม่เอาลงหมดเลยนี่ มันเขี่ยนะถึงเหลือที่กระป๋องนั้นปัดตัวข้างบน
กดเข้าไปนะคะเมื่อเราทำการดาวน์โหลดไฟล์
มันเขี่ยตัวผู้ไปเขี่ย เขี่ยเขี่ยเขี่ยให้เป็นหู
โอ้ย
ทางห้องน้ำพอเดี๋ยวตัวผู้ขึ้นไป โอตัวเอาตัวผู้ลงตัวเมียมันพอมันเขี่ยเสร็จให้ตัวมันลงมาตัวเมียขึ้นไป
โอเค โอเค
ที่ไก่มันกว่าจะไข่นะโอ้มันกวาดกวาดกวาดแล้วเดี๋ยวนึงออกมั้ยมันนมันห้อย มันก็ห้อยมันหมุนตูดไปอยู่แม่ดูในห้องน้ำหมุนตูดไปทั่ว เอาแล้วเดี๋ยวมันนอนพอเดี๋ยวมันขึ้นเขี่ยเขี่ยเขี่ย
นะ คะ
พอแล้วเดี๋ยวน้องออมแม่ไปดูหลังมันนอน แล้วเดี๋ยวมันไข่มันเบ่งไข่นะ ไข่ออก มันร้องทันทีเลยมันกระโดดลง
นี่นะคะ
แม่กวักมือพ่อไข่แล้ว พ่อเอาที่นั้นไปทำหลังทำรังให้มันหลังลูกมันไข่หลังไว้พรุ่งนี้เอาที่รองหม้อแกงนะไปตั้งไว้
อันนี้ จะไม่ได้แจก
รถสองฟองไปไหนนะ
จากโปรแกรมจากโปรแกรมแสงเงาไม่ได้คลิป
อยู่ในนั้นตะกร้าไอ้ทองแม่เก็บ ไปบ้านมันกินเมื่อวาน
นะ
ไม่ไข่แล้วไม่ฟักก่อน
มันเพิ่งไข่วันแรกอะออม
ก็ กดคลิก
ก็เก็บทุกวันทุกวันพอมันจะฟักเราไม่ให้มันฟัก
เข้าไป ดาวน์โหลดนะคะ มีแสงเงา
มันฝักไข่ออมเลี้ยงไม่ได้หรอก
มันเกิดลูก
กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะถ้าเกิดว่า
ตายหมดเมื่อก่อนของไอ้อาร์มนี่มันที่แต่ตัวเมียนี่ไม่รู้มันมาจากไห้นออมแล้วมีตัวผู้อยู่อันนึง
ใช
ของไอ้อาร์มมันมีบ่อน
เจ้าตัว
ออกมาฟักที่แม่เข้าหา
ไอเบราว์เซอร์ให้กด
โอ้โหมันหล่นนั้นตายหมดเลย
ดาวน์โหลด
กินไข่
ระหว่
พอเนี้ยพอตอนมันหายพ่อ
างรอในการดาวน์โหลดนะคะเราก็ต้องไป ไม่ต้องไปโหลด skin อะไรเพิ่มเติมนะคะ อยู่ในตัวเราก็ ระหว่างรอก็ ค่ะก็เสร็จสมบูรณ์
พ่อไอ้นั้น
ระหว่างรอมันมาก็
ตัวเราพ่อพี่ชายนะ
ของเราเนี่ยมันโหลดนานนะ ก็มา เจอกันนะ ก็ ในรูปแบบเดิม ว้าว
ขึ้นมีติงสอง